สวัสดีค่ะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้นะคะ ได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงวันหยุดยาว ที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะ แล้วก็ได้กลับมาทำงานกันแล้วนะคะ ได้กลับมาทำงานมาใช้วิถีชีวิตเป็นปกติกันขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยถึงข่าวไอทีที่สำคัญที่ออกมาในวันสองวันนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือใหม่ก็คือ Mobile Operating System ของ Huawei ค่ะ ชื่อว่าระบบปฏิบัติการ Harmony OS ที่จะใช้กับ Huawei ในช่วงที่จะออกวางจำหน่ายในช่วงต้นปีหน้า 2021 นะคะ มันมีปัญหาอยู่ว่า ตอนระบบปัจจุบันนี้ระบบปฏิบัติการ หลักๆของโทรศัพท์มือถือ ก็มี 2 ระบบก็คือ Android ของ Google แล้วก็ iOS ของ Apple นะคะ แต่เมื่อเกิดสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ทางสหรัฐอเมริกานี่ ห้าม Huawei ใช้ระบบปฏิบัติการ Android แต่ก็มีช่วงระยะเวลาผ่อนผันออกมาระยะหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้อยู่ในช่วงผ่อนผันอยู่ ก็ทำให้ Huawei ยังใช้ Android ได้อยู่ แต่ว่าก็ตัดบางส่วนสำคัญออกไปก็คือ Google Mobile Service ก็เลยทำให้ความสมบูรณ์ของระบบปฏิบัติการ Android ที่ Huawei ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ไม่สมบูรณ์เต็มที่ ทาง Huawei เองก็ได้หาทางแก้ปัญหานะคะ ก็คือ คิดจะสร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาเอง ก็มีข่าวมาตลอดค่ะว่าจะใช้จนล่าสุดนี้ออกประกาศแล้วนะคะว่า จะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ใช้ระบบปฏิบัติการ Harmony OS ที่จะออกวางตลาดในช่วงต้นปีหน้า 2021 นะคะ 2564 เราก็เลย ระบบปฏิบัติการนี้จะอยู่รอดไหมใน ช่วงของการแข่งขัน ซึ่ง ทาง Huawei ก็พยายามว่า จะสามารถทำให้ ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงแอปต่างๆได้ แต่แอปที่มีนี่มันก็ยังไงก็คง สู้ระบบปฏิบัติการ Android กับ iOS ไม่ได้นะคะ ซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่า Huawei จะแก้ปัญหาได้สำเร็จคงยืนหยัดเป็น โทรศัพท์มือถือเป็นสมาร์ทโฟนรายใหญ่ของโลก หรือว่าจะกลายเป็นตำนานของสมาร์ทโฟนไป เพราะว่าระบบปฏิบัติการไม่ได้รับความนิยมนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่า หัวเว่ยจะแก้ปัญหายังไง แล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการ ดูศึกษาดูกันนะคะว่าเป็นไปได้ คงไม่นานนะคะ ถ้าออกต้นปีหน้า 2021 2-3 ปีแค่นั้นนะคะผลลัพธ์ก็คงออกมาแล้วค่ะว่า หัวเว่ย จะสามารถยืนหยัดเป็นสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่ใช้ OS ของตัวเองได้ มีระบบปฏิบัติการใหญ่ๆเกิดขึ้นมา หรือว่า จะต้องหาทางแก้ไขอย่างอื่น เพราะว่าระบบปฏิบัติการไม่ได้รับความนิยมนะคะ ก็มีมามากมายแล้วค่ะในเรื่องของ ไอทีสมาร์ทโฟนทั้ง BlackBerry ทั้ง Windows Phone นะคะ ก็ทำให้สำเร็จแป๊บเดียวก็หายไปจากท้องตลาดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ยุค 5G แล้วด้วย ยุคผู้คนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยน เครื่องมาใช้ระบบ 5G Android กับ iOS ก็จะมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้น มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของผู้คนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับนะคะ อันนี้เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ท้ายที่สุดนี้นะคะ แวะชม แวะเชียร์ แวะโชว์ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้มียอดวิวที่จะมีกำลังใจที่จะทำต่อไป มีเวลาว่างก็จะมาพูดคุยเรื่องข่าว นานาสาระข่าวไอทีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ